สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนักข่าวอินดี้ แม่แตงโมเครียดหนักจนล้มป่วยหลังเจอทัวร์ลงหนัก จากกรณีที่ทางด้านนางพนิดาสิริยุทธโยธินซึ่งเป็นคุณแม่ของแตงโมนิดาได้เดินทางมาออกรายการโหนกระแสหลังลูกสาวแตงโมนิดาเสียชีวิตพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาโดยมีช่วงหนึ่งของคุณแม่ได้กล่าวไว้ว่าให้อภัยคุณปอและคุณโรเบิร์ต 100% เพราะเขามีความสำนึกผิดโทรมาขอโทษคุณแม่ทุกวันตั้งแต่เกิดเรื่องและเขายังพร้อมที่จะชดเชยเงินค่าปลงศพของแตงโมด้วยโดยรวมๆแล้วประมาณ 30 ล้านบาทจากการคำนวณของหนุ่มกรรชัยซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านคุณแม่ของแตงโมนิดาได้เปิดใจผ่านรายการดราม่าวันนี้หลังคุณแม่ของแตงโมโดนทัวร์ลงอย่างหนักว่าขายลูกกินซึ่งทางด้านคุณแม่แตงโมได้เผยว่ามาว่าคุณแม่ได้ยังไงคุณแม่ไม่ได้หมายความว่าจะเอาเงินเขามา 30 ล้านคุณแม่แค่สมมุติขึ้นมาแต่มีการพูดคุยเรื่องเงินกันจริงๆแต่ยังไม่ได้คำนวณซึ่งคุณตำรวจได้แนะนำมาล่าสุดทางด้านนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยทนายความของคุณแม่แตงโมได้ออกมาเผยอาการล่าสุดคุณแม่แตงโมหลังโดนสังคมกระหน่ำด่าเรื่องเงิน 30 ล้านบาทโดยทางด้านทนายได้เผยว่าแม่แตงโมเสียใจหนักมากรวมถึงเครียดจนความดันขึ้นสูงและล้มป่วยลงกรรชัยไม่ได้พูดว่าสมมุติซึ่งยืนยันว่าเรื่องเงิน 30 ล้านบาทไม่ใช่ประเด็น ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ thainewsonline อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ